ศรีบุญเรืองเมืองคนดี ประเพณีบุญบั้งไฟ กองข้าวใหญ่ไทยอีสาน เด่นตระการถ้ำผาสวรรค์ มหัศจรรย์ผาสามยอด อ้อมกอดลำน้ำพอง ทุ่งสีทองข้าวมะลิหอม ชื่อนี้ศรีบุญเรืองเมืองคนดีที่น่าอยู่ บอกต่อพ่อได้รู้จากทวดปู่สู่ลูกหลาน
ชื่อเก่าโนนสูงเปลือยบอกกล่าวไว้ในตำนานตอนนี้ที่เรียกขานเมืองคนดีศรีบุญเรือง
คือบ้านคนมักมวนไผกะล้วนน้ำใจดี รักสามัคคีร่วมใจกันสร้างบ้านแปลงเมืองทุกปีมีงานใหญ่บุญบั้งไฟจนลือเรื่องมวนกันนั้นทั้งเมืองสีบุญเรืองเด้อบ้านเฮาสีบุญเรืองบ้านของ เฮา
เมืองรอยยิ้มเมืองน้ำใจมิตรไมตรี เมืองของดีผ้าไหมสินมีกระติบเขา
ปู่ย่าตาทวดเพิ่นสั่งไว้ให้กับเฮาสิบหกกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดคำบอกเล่า
ประกาศเป็นจริงจากทางการตำนานกล่าว
พอหนึ่งมีคอสองห้าหนึ่งสองดะบันเฮา
ยกจากกิ่งเก่าขึ้นโดดเด่นเป็นอำเภอ ศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองศรีบุญเรืองเจริญรุ่งรุ่งเรืองเป็นเมืองงามแล้วละเด้อ
มีผู้ชื่อตาแสงเฝ้าบังแยงมาตลอดลำน้ำพองคืออ้อมกอดไหลอบอุ้มชุ่มเสมอ
น้ำห้วยน้ำโม ไหลเลี้ยงหล่อบ่เหือดเด้อ
ปูปลานาเข้าบ้านของเฮาสมบูรณ์เด้อ
มาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรือง มาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรืองมาสร้างบ้านแปลงเมืองให้หุ่งเฮืองนำกันเด้อ เมืองรอยยิ้มเมืองน้ำใจมิตรไมตรี เมืองของดีผ้าไหมสินมีกระติบเขา
ปู่ย่าตาทวดเพิ่นสั่งไว้ให้กับเฮาสิบหกกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดคำบอกเล่า
ประกาศเป็นจริงจากทางการตำนานกล่าว
พอหนึ่งมีคอสองห้าหนึ่งสองเด้อบ้านเฮา
ยกจากกิ่งเก่าขึ้นโดดเด่นเป็นอำเภอ สีบุญเรืองสีบุญเรืองสีบุญเรืองเจริญรุ่งรุ่งเรืองเป็นเมืองงามแล้ว ละเด้อ
มีผู้ชื่อตาแสงเฝ้าบังแยงมาตลอดลำน้ำพองคืออ้อมกอดไหลอบอุ้มชุ่มเสมอ
น้ำห้วยน้ำโม ไหลเลี้ยงหล่อบ่เหือดเด้อ
ปูปลานาเข้าบ้านของเฮาสมบูรณ์เด้อ
มาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรืองมาเด้อมาเด้อหมู่เฮาคนดีสีบุญเรืองมาสร้างบ้านแปลงเมือง ให้หุ่งเรืองนำกันเด้อ ฮักกันไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จับมือกันให้แน่นๆ อ้อมแขนให้คือเก่า กระทั่งคอยและเจ้าคือเข้าดังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ขอกราบเรียนท่าน ผู้สำคัญ <laughs> เออท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายอำเภอและท่านสสนะครับเนาะ ครับถือว่าวันนี้ผมตื่นเต้นตื่นเต้นหลายพี่น้องถึงว่าลาวทั้งไทย <laughs> แรงบันดาลใจที่เขียนเพลงนี้นะครับคือว่า อยากทำดีเพื่อบ้านเกิดครับผมอืมเคยแต่งเพลงหนองบัวลำพูเป็นคนเกิดตำบลโนนสะอาดมาแต่ใดครับพี่น้องเป็นคนอำเภอศรีบุญเรืองมาแต่ใดก็เลยอยากสร้างสรรค์ผลงานไว้ ทำดีเพื่อบ้านเกิดเชิดชูบ้านเราให้ ให้ลูกให้หลานเพิ่นจดจำต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ผมภูมิใจหลายครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นคนบ้านเฮานี่เป็นคนดีเป็นคนดีเพราะว่าท่านพ่อเมืองของเราท่านนายอำเภอท่านก็เป็นคนดีวันนี้ท่านจัดงานครบรอบหกสิบปีนี้เนาะครับก็ทำให้ลูกหลานบ้านเฮาได้ จดได้จำได้ฮู้ว่าเอออำเภอศรีบุญเรืองสร้างมาแล้วเพิ่นเป็นอำเภอมาแล้ว หกสิบปีตั้งแต่เป็นกิ่งมาสองพันห้าร้อยแปดครับผมเกิดได้แปดปีผมเกิดสองพันห้าร้อยครับพี่น้องปีนี้เท่าไรแล้ว <laughs> แต่มีโอกาสได้เฮ็ดเพลงสำหรับบ้านเฮาดีใจหลายครับพี่น้อง อ่าส่วนผู้ห้องนั้นนี่คือแชมป์เจ็ดสมัยครับแชมป์เจ็ดสมัย
ค่ะก็ขอสวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับผม
ชื่อนางสาวการทิพาที่บำหลาบนะคะ หรือที่ รู้จักกันในนามชื่อเล่นครูกิ๊กนะคะ ก็ได้ไปแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ เป็นแชมป์เจ็ดสมัยนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมขับร้องเพลงให้กับอำเภอศรีบุญเรือง ถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนศรีบุญเรืองแต่ก็
บ้านอยู่ไสครับ
อยู่โนนสังค่ะ เป็นคนโนนสังค่ะ
โอ้ตบมือให้เพิ่นเนี่ยครับบ้านโนนสังยังมาเฮ็ด
<laughs> แต่ก็ดีใจดีใจหลายค่ะที่ได้มาร้องเพลงนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะฮักกันแพงกันนะคะ แล้วก็เดินเข้ามามี เอฟ ซี ทักด้วยนะคะต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ยังจำได้นะคะฟาวว่าสันทางมองจอ
ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณครูกิ๊กด้วยที่มาร่วมงานครับผม
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่แต่งเพลงให้อ่า ขับร้องนะคะม่วนหลายค่ะเพลงนี้ได้ฟังเธอแรกอันเขาเป็นเนี่ยของอากาทั้งฟอนทั้งร้องค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอีกผู้หนึ่งครับอีกผู้หนึ่งเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นคนศรีบุญเรืองบ้านเฮาครับให้เพื่อนแนะนำตัวครับผมเชิญครับ
ครับผมหมอลำ หมอลำวีระชัยหน่อยดาวเหนือครับผมพี่น้องอาจจะมีส่วนที่หูจักแต่เด้อนะครับผมกับฝากน้ำพี่น้ำน้องครับผมดีใจร้ายครับได้มีโอกาสนะครับได้มีบุญวาสนามาต่อไปครับได้มาลองเพลงของอาจารย์สุดโก้เจียระไนครับเป็นเที่ยแรกที่ได้หูจักเพิ่นนะครับผมก็ดีใจร้ายครับก็อยากให้พี่น้องเออฮักแพงแบ่งปันกันเพื่อในเนื้อหาเพลงนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผม บ่มีอย่างไรครับผมขึ้นมาแค่นี้ก็ตื่นเต้นแห้งไรดีใจแล้วที่ได้มาอันไอ้ทำทำหน้าที่มื้อนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ